วันนี้มาทำเมนูไข่ลูกเขยสำหรับยุคของโควิดเราก็เดินหมุนไปหมุนมาอยู่ในห้องก็คงเจอแต่ไข่ก็ลองทำเมนูนี้ดูอีกเมนูหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ
ง่ายๆนะคะ
ขั้นตอนการทำของเราก็คือเอาไข่เป็ดต้มตอนต้มก็ใส่เกลือนิดหนึ่งค่ะเพื่อที่ให้เปลือกไข่มันร่อนมันจะไม่ติดลูกแล้วแกะแล้วมันจะไม่สวยต้มไข่เสร็จก็เอาไข่ที่ต้มแล้วมาทอดหลังจากที่เราทอดไข่เป็ดเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมีน้ำมันเหลืออยู่ในกระทะก็มารวมกับน้ำตาลปี๊บน้ำและน้ำปลามะนาวมะขามเปียกเคี่ยวไปด้วยกันเคี่ยวให้เหนียวนิดนึงนะคะเราก็จะทำหอมเจียวเอาหอมมาแล้วก็ซอยแล้วก็ทอดในน้ำมันพอให้เหลืองๆระวังจะไหม้เพราะมันไหม้ง่ายนิดนึงอีกอย่างหนึ่งก็คือทอดพริกนะคะทอดพริกก็ต้องใช้ไฟอ่อนเมนูไข่ลูกเขยซึ่งเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ
ง่ายๆนะคะ
ทานกันได้ทั้งครอบครัวทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่